สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะ เราจะมาเลือกไพ่พร้อม ๆ กันนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ ได้รับพลังงานดีๆจากไพ่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ 4ถ้วย 8ดาบ 7เหรียญนะคะ Justice The Death 2ถ้วย 6ถ้วย เด็กเหรียญนะคะ 10ถ้วย 6ไม้เท้า และสุดท้ายเป็นควีนไม้เท้านะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ราศีกุมก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาสถิตในราศีกุมนะคะ ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ ว่าดวงดาวสำหรับชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะ เรามาดูดาวดวงแรกกันเลยนะคะ ก็คือดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยจากเดิมทีสถิตในราศีเมษซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะของชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ วันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ในภพพันธุนะคะ ก็จะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่อง เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจนะคะ อยู่ๆคุณก็ลุกขึ้นมาอยากจะทำโน่นทำนี่ อยากจะแก้ไขชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น อยากจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆ คิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรลงไปในช่วงเวลานี้ เราก็จะเสียเวลานะคะ ในจิตในใจเราคิดอะไรนะเราอยากได้อะไรเราจะหาวิธีการนะคะทำเพิ่มทำเติมให้มันขึ้นมาได้มากขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยก็คือท่านที่ มีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะซึ่งตอนนี้ดาวพระราหูเนี่ย ย้าย อยู่สถิตอยู่ในภพสหัชชะนี่แหละทำให้เราคิดว่าอยากจะทำโน่นทำนี่อยากจะไปโน่นมานี่วางแผนทำในสิ่งที่เราคิดเราต้องการให้มากขึ้นช่วงนี้ดาวอังคารก็อยู่ในภพสหัชชะด้วยจะทำให้เรามีพลัง นะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจว่าจะทำอะไรถึงแม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยหรือถึงแม้ว่ามันจะไม่คุ้นเคยแต่เราก็อยากจะทำประมาณนั้นนะคะ ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์อยู่ในภพพันธุ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักการเงินก็จะดีในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยก็จะย้ายอีกทีนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่14กรกฎาคมนะคะก็จะทำให้ ไปอยู่ในภพปุตตะเกี่ยวข้องกับเรื่องโครงการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่คิดไว้อยากจะทำก็อาจจะได้ลงมือทำในช่วงเวลานั้นนะคะทีนี้พอดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยมาเจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพพันธุเนี่ยก็จะบ่งบอกว่า7ปีข้างหน้านี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในบ้านของเราเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินความรักนะคะใครที่ไม่ใช่คู่ของเราก็จะหลุดลอยหายไปใครที่จะเป็นคู่ของเราก็จะวนกลับคืนมานะคะความรักเราจะดีขึ้นมั่นคงขึ้นการเงินก็จะมีช่องทางมากขึ้นนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูย้ายเข้ามาในช่วงที่ดาวศุกร์เขายังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพพันธุนะคะ ทีนี้พอ ดาวศุกร์ย้ายออกไปไปอยู่ในภพปุตตะนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาเอกสารการเงินนะคะหรือการมีโชคมีลาภหรือการขอพรแล้วสำเร็จเพราะว่าตอนนี้ดาวเกตกุมลัคนาอยู่นะคะก็บุญเก่าบารมีเก่าก็จะส่งผลให้นะคะดาวพฤหัสก็เป็นเกษตรา ในเรือนของการเงินเกษตราธิบดีในเรือนของการเงินด้วยนะคะก็มองว่าทิศทางการความมั่นคงของชาวราศีกุมเนี่ยน่าจะมีมากเลยนะคะแล้วก็ โดยเฉพาะใครที่ทำบุญทำกุศลมาดีๆก็ย่อมจะ มีความมั่นคงมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะส่วนใครที่ มี ในเรื่องของปัญหาเยอะๆก็มีโอกาสที่จะได้แก้ไขปัญหาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะดาวอาทิตย์อยู่ในภพปุตตะณขณะนี้นะคะแล้วก็จะย้ายอีกทีในวันที่17กรกฎาคมนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ภพอรินะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเอาแหละไม่ว่าคุณจะต้องการแก้ไขปัญหาอะไรนะคะคุณจะเจอคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับคุณได้นะคะแล้วก็ ทำให้ คุณมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆนะคะแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นในจิตใจที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นแหละนะคะทีนี้ดูดาวพุธบ้างนะคะดาวพุธตอนนี้เป็นเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาการเจรจาการตกลงการ การสื่อสารต่างๆนะคะภพปุตตะ ก็เป็นสิ่งใหม่ๆเป็นโชคลาภเป็นบุตรบริวารเป็นอะไรที่ความรักความชอบสิ่งใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นพอดาวพุธเนี่ยเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ในสิ่งดีๆบางคนก็ขอพรสำเร็จเพราะมีดาวเกตกุมลัคนาอยู่นะคะคือเอ่ยปากอะไรก็มักที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ดาวพุธอยู่ในภพปุตตะเนี่ยแล้วเขาก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะสิ่งเก่าๆก็จะเปลี่ยนไปสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องนี้จบเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นมาจะทำให้เรามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วมากช่วงนี้ดาวพุธเดินเร็วนะคะวันที่28 กรกฎาคมเนี่ยดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ภพอริด้วยนะคะทีนี้แหละ ใครที่อยากจะ แก้ไขสถานการณ์เรื่องของสัญญาเรื่องของ การกู้ยืมอะไรต่างๆนะคะก็มีโอกาสตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นมานั่นแหละนะคะก็สามารถที่จะทำเรื่องราวต่างๆเอกสารต่างๆได้สำเร็จนะคะเอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของ ดวงดาวกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะว่าพลังงานของไพ่ ที่จะออกมานี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะเจ้าชายถ้วยมาแบบไล่ไล่เรียงเรียงมาแบบสบายๆมาแบบสวยหรูนะคะมาแบบผู้ดีผู้ดีนะคะก็แสดงว่าตอนนี้ชาวราศีกุมนะคะก็มีความสุขมีความ ชีวิตความเป็นอยู่รู้สึกว่าจะดีไปไหนก็มีคนมองมีคนเจ้าเสน่ห์นะคะเป็นที่น่าสนใจเป็นที่น่า จับตามอง เป็นอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก เราจะอ่านคู่ไปเลยนะคะ ไพ่ถ้วยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกความรักนะคะเห็นไหมคะไพ่ถ้วยมาเยอะเลยมี10ถ้วย6ถ้วย2ถ้วย4ถ้วยแล้วก็อัศวินถ้วยนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มากนะคะก็มักจะมีคนเข้ามาสนใจนะคะอาจจะเจอคนรักที่อายุต่างกันคนที่เคยเป็นคู่ในอดีตกันมานะคะเข้ามาปุ๊บก็ได้เรียนรู้ศึกษากันนะคะมีความรักความผูกพันกันอย่างประหลาด นะคะมันเหมือนกับว่าเจอปุ๊บอาจจะรักปั๊บเลยก็ได้นะคะหรือคนรักเก่าอาจจะย้อนกลับคืนมาหาคุณอีกก็ได้นะคะอยากจะมาสานความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะความรักจะมาโดดเด่นมากในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีกุมนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะเอาแหละก็บริหารเสน่ห์พอประมาณนะคะ อย่าให้เกิดปัญหาในชีวิตตัวเองนะคะ รวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การเงินได้ไพ่4ถ้วยก็บ่งบอกว่า มีโอกาสที่เราจะมีรายได้เข้ามาจากหลายๆทาง มีโอกาสที่เราคิดอยากจะทำรายได้ มีโอกาสที่เราคิดแล้ว เราลงมือทำจะมีคนคอยสนับสนุนเราในเรื่องของการเงินนะคะ เราจะคิดหาเงินเข้ามาได้หลายทาง มองเห็นโอกาสต่างๆนะคะ คิดอยากจะทำ ขึ้นมานะคะ เพราะว่าอะไร ดาวมฤตยูจะเข้าสู่ภพปุตตะ เอ้ย ภพ พันธุนะคะ เราก็จะอยู่ไม่สุขแล้วแหละ เราก็อยากจะลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่ มาแก้ไขมาทำอะไรที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านภายในครอบครัวภายในจิตใจของเรานะคะ เราก็ไปดูว่าเรามีดาวดวงใดที่สถิตอยู่ในราศีนี้บ้าง ในราศีพฤษภบ้างในดวงชะตาของเรานะคะ ซึ่งราศีพฤษภเนี่ยเขาเป็นบ้านของดาวศุกร์ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินความรักโดยเฉพาะ แต่ถ้ามีดาวดวงอื่นมาสถิตอยู่ก็อ่านไปตามนั้นนะคะ ดูไปตามแผนที่ชีวิตของเรานะคะ เขาจะบ่งชี้ไปทิศทางไหนนะคะ ต่อไปนะคะ ไพ่8ดาบในตำแหน่งสหัชชะ คือคิดมากเลยแหละ คิดอยากจะติดต่อนู่นนี่นั่น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดอยากจะทำนะคะ แต่ก็ยังบางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีนะคะ จะติดเข้ามามันเป็นความคิดเป็นปุตตะในตำแหน่งปุตตะนั่นแหละ แล้วก็สหัชชะคือคิดหลายอย่างมากจนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีนะคะ ก็ยังลังๆรอๆอยู่ The Death เข้ามานะคะ คือคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยทำให้เรายังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอาไงดีล่ะเพราะฉะนั้นการเงินใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เราคิดแล้วเรายังไม่ได้ลงมือทำมันก็ยังอยู่ในสถานภาพของการรอคอย นะคะ รอคอยว่า ลงมือทำอะไรลงไปแล้วเราจะได้ลาภผลกำไรยังไงอะไรยังไง นะคะ เราต้องผ่านกระบวนการคิดแล้วก็หาวิธีลงมือทำให้ได้นะคะ ทีนี้7เหรียญก็หมายถึงคุณรอคอยเงิน รอคอยความรัก รอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยจังหวะ เวลาที่จะแก้ไขปัญหารอคอยจังหวะเวลาที่จะลงมือทำงานหรือ รอจังหวะเวลาต่างๆที่จะทำให้ เรา จะได้ลงมือทำในสิ่งที่เราคิดเราหวังเราต้องการนั่นแหละนะคะ มันเป็นไพ่แห่งการรอคอยหรือการที่เรามองย้อนไปว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย ตอนนี้เรามีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่เพียงพอต่อความต้องการของเราไหม เราจะหาทางที่ว่าจะหามันเพิ่มมาแบบไหนแบบนั้นนะคะ จัสติกเข้ามาในตำแหน่งปุตตะก็อย่างที่บอกว่าเอาแหละ สักวันหนึ่งในเวลาไม่ช้านี้คุณจะตกผลึกความคิดของคุณได้ แล้วคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วก็ คุณจะได้ลงมือทำนะคะ ตอนนี้ The Death เข้ามาในตำแหน่งอริก็ยังบอกว่ามันคิดหลายอย่างยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ต่อไปคุณจะตัดสินใจได้นะคะ รอให้ดาวมฤตยูนะหลังวันที่ 7 เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณชัดเจนขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ จิตใจเราก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคู่ครองหุ้นส่วนหรือว่าลูกค้าลูกขายทั้งหลายนะคะ จะสนับสนุนคุณด้วยดีได้ด้วยดี ไม่ว่างานนั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร อาหารเสื้อผ้าของสวยงามหรือ อะไรก็แล้วแต่มักที่ว่าคุณจะนำเสนอสินค้าอะไรออกไป ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ปัตตนิเนี่ยเป็น2ถ้วย รวมถึงเรื่องความรักอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ ก็จะมีคนรักเข้ามา คนโสดก็จะดูดีเป็นมีเสน่ห์เป็นพิเศษ มีคนรักเข้ามาหา หรือว่ามีโอกาสได้เจอคนรักเก่านะคะ6ถ้วยในตำแหน่งมรณะก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมิตรภาพเก่าๆสิ่งดีๆ จะย้อนกลับคืนมานะคะ เด็กถือเหรียญในตำแหน่งสุภะคุณมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่คุณคิดคุณหวังได้สำเร็จนะคะ ได้ผลงานที่ดีได้นำความสุขความสำเร็จในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักคุณจะได้โอกาสที่ดีๆนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็จริงแต่หวังผลได้เลยว่าอนาคตมันสมบูรณ์แน่นอนนะคะ10ถ้วยนะคะ ในตำแหน่งกัมมะ ก็บ่งบอกถึงสถานภาพความเป็นอยู่ครอบครัวนะคะ คุณก็จะคิดว่าเงินขนาดไหนที่จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุข หรือเรามีอยู่ขนาดนี้เพียงพอไหมนะคะ หรือเราจะพอแค่นี้ หรือเราจะทำต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ คือเราก็คิดวางแผนนั่นแหละว่า อะไรจะทำให้เราดีที่สุด เราจะไปสู่ความสุขความสำเร็จใน ครอบครัวเรา มันจะเกิดขึ้นมาแบบไหน เราจะไปได้ถึงไหนแบบนี้นะคะ6ไม้เท้านะคะ ในตำแหน่งลาภะก็บ่งบอกถึงชัยชนะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะ จากที่เราทำงานมาอะไรมา เราก็ได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่เราก็ไม่หยุดแค่นั้นนะคะ ควีนเหรียญมาในตำแหน่งวินาศ คือในใจเราลึกๆก็คิดว่าอยากจะขยับขยาย อยากจะวางแผนการงานยังไงต่อไป อยากจะทำอะไรต่อไป นะคะ เพียงแต่ว่าคิดแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ว่าจะทำยังไงที่เราจะขยับต่อไปในข้างหน้าที่จะทำให้เราประสบกับความสุขความสำเร็จ หรือการเงินเราจะดีขึ้นหรืออะไรขึ้น ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังคุ้นคิดนะคะ และพอเราได้มีโอกาสได้ลงมือทำความสำเร็จก็ต้องเกิดขึ้นอย่างเราอย่างแน่กับเราอย่างแน่นอนนะคะ อย่างน้อยก็รอหลังวันที่ 7 กรกฎาคมไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ การเงินคุณก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ารอโครงการใหม่ๆอาจจะมีการลงทุนก้อนใหม่ อาจจะมีการขยับขยายงานนะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ 7 ปีนี้ด้วย แล้วก็จะทำให้คุณมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินความรักในบ้านของคุณนะคะ ในใจของคุณ จะชัดเจนขึ้นหวังผลได้เลยว่ามฤตยูเข้ามาตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับดาวพฤหัสเป็นเกษตรด้วยในเรือนของการเงิน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่สมบูรณ์แบบมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับชาวราศีกุม นะคะ เอาละค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้เอาใจช่วยนะคะ ขอให้โชคดีไวๆนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ก่อนจากกันนะคะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วท่านใดที่สนใจที่จะดูดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะ ตรวจดวงชะตาตัวเองก็ ฝาก ID Line ไว้ให้นะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมา ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ